สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ หลังจากที่รีวิวแต่จัดส่งนะครับช่วงนี้จัดส่งเยอะหน่อยนะครับไม่ได้ได้รีวิวอัปเดตสินค้าใหม่อันคันนี้เป็นคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน นะครับผม เอส ยู นะครับผมจดทะเบียนปีห้าหนึ่ง สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เราอัปเดตกับคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน นะครับ เป็นรถปรับสภาพนะครับเก็บงานสีใบมีดด้านหน้านะครับสีกระทะล้อแล้วก็เปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับ สีเครื่องสีสันเดิมๆนะครับผมนี่ฮะสีสันเดิมๆ เครื่องยนต์ดีฮะระบบเกียร์ปกติฝากระโปรงก็สีสันเดิมๆนะครับ มีรอยขีดข่วนนะครับรถจดทะเบียนปีห้าหนึ่งนะครับ ก็สิบสามปีแล้วนะฮะ แต่สภาพยังโอเคอยู่ ด้านหลังเป็นยางอ้วนนะครับ สิบสี่จุดเก้า ยี่สิบแปด นะครับงานไถไร่นี่โอเคเลย นะครับด้านท้ายเก็บงานนะครับเก็บงานสีนะครับเปลี่ยนซีลล้อหลังให้เรียบร้อยนะฮะเอา พี ที โอ นะครับ ใช้งานได้เต็มๆนะครับร่องเต็มๆ เก็บสีใบมีดนะครับ เช็คระบบคันหน้านะครับเปลี่ยนซีลล้อ นะฮะคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับ เป็นผานหกใบยี่สิบสี่โค้งใหญ่นะครับลูกค้า คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมเลยนะครับจดทะเบียนปีห้าหนึ่งนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทกับคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน นะครับ เอส ยู นะครับผม ปีห้าหนึ่งใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับเช็คระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับลูกค้า นี่ฮะ ฝากระโปรงนะครับก็มีผ่านการใช้งานมา ถือว่าโอเคนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นผลิตที่ญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็มาขายเป็นรถใหม่ในไทยเมื่อปีห้าหนึ่งนะครับผมชั่วโมงการทำงานนะ สองพันสองร้อย ชั่วโมง นะครับ ระบบโอเคนะครับเปลี่ยนยางใหม่ให้หนึ่งคู่นะครับ สวยๆนะฮะใครที่ต้องการหา เอ็ม ห้าพัน นะครับ ระบบเกียร์ก็แปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยนะครับ ตามสไตล์ เอ็ม ห้าพัน นะครับรถคันรุ่นนี้นี่หากันเยอะมาก เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ เครื่องยนต์ปกตินะครับผม ใบมีดด้านหน้านะครับขึ้นไวอยู่ อ่าระบบ พี ดี โอ นะครับผม รุ่นนี้จะเป็น พี โอ หนึ่งระดับนะครับ ห้าร้อยสี่สิบรอบนะครับ เข้าเกียร์ slow สี่นะครับลูกค้า เข้าโฟบิด ฝากระโปรงก็มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ปล่อยสีเดิมๆนะครับ ลูกค้านี้ นำให้เก็บงานทำสีนะครับ ถือว่าสวยนะฮะสีสวยนะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ กับคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ สาขาสองนะครับ บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ ลูกค้า โทรมาสอบถามมาทดลองขับกันได้นะครับ เอ็ม ห้าพัน เดี๋ยวเปิดปลั๊กเติมน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องดีไม่มีไอนะครับ ระบบน้ำก็ปกติ ครับผม สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ราคาต่อรองได้นะครับ ถูกใจราคาต่อรองได้ ส่งฟรีในระยะทาง สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ